เคโยก็กล่าวเสร็จแล้วทุกคนนี่ก็พบกับผมแล้วครับเอ็มสุเอกนะนี่เราก็มาเล่น map เติมคู่ใจผมนะก็ชื่ออะไรนะจำไม่ได้ <laughs> เหมือนเดิม <laughs> เพิ่มเติมคือมี map ใหม่เพิ่มนะก็จะมีมา2 map นะก็ map ทะเล300 Robux <laughs> เห็นแล้วเจ็บจี๊ดไม่มีเงินแต่ไปเล่น map ฟรีละกันฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่กดไลค์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจของมันให้ก็ไปรับชมคลิปกันได้เลย มานะครับก็คือ map นี้นะคือโปรดให้อาหารฉันก็จะน่าขนลุกยังไงนะครับก็มาเชิญดูเรื่องราวของ map นี้ก่อนละกันก็ไปกันเลย เอานะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ในตัว map นะก็คือเฮ้ย Berserker ไม่ใช่ตกใจเหมือนพอดีไปอินกับ Berserk อยู่ไปดูซีรีส์ Berserk อยู่โคตรสนุกสุดยอดเลยอ่ะมา ก็ได้ห่างหายนานมากไปบวชมาครับคนมา อะไรเนี่ย เอียงเนี่ย นี่มันคือประตูอะไรเนี่ยสไลด์ดูนอนเลยแป๊บนึง ผมขอดูรอบๆกันเผื่อมีของดีๆแต่เขาไม่ได้บอกภารกิจหน้ากากเหรอ ปืนนั่นเหรอ หุย แบบนี้มีปืนเหรอทุกคน มาดิฉันใส่หน้ากากนะเว้ย ขอทดสอบรอบๆก่อน เดี๋ยวตายชิบหายอีก ก็มีตู้เย็นให้เปิดได้ อุ้ยตู้เย็น ที่บ้านใครมีระเบิดอะทุกคนก็ บอกผมหน่อยนะแต่บ้านนี้ไม่มีตู้มีระเบิดด้วย แต่ไม่ใช่ไม่ได้ดิประเด็น ดูสภาพอากาศก็ตอนคืนนะก็ดูพระจันทร์ก็ <laughs> น่าจะรู้แล้วล่ะ มาตอนนี้เราต้องไปไหนต่อมีกระบะด้วยขับรถหนีเนี่ยปะ แบบไม่อยากเล่นเลยเว้ยเราก็หนี นี่ ขับรถหนี แต่ไม่มีประตูมันเนี้ยสงสัยปะ เราจะไปทำอะไรอะตรงประตูนั้นอะประเด็นอะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตรงไหนเนี่ย ทำไมมืดแปลกๆอะ อ๋อเราจอดตรงร้านเราเป็นโจรปล้นเหรอ ใช่ไหมเราเป็นโจรปล้นธนาคารใช่ไหม ปล้นในจี เอ็ม ไม่นะฉันจะเป็นโจรนี่เหรอ ไม่เอาน่ะขอโทษนะพี่ผมว่าแล้ว ผมไม่ตั้งใจนะพี่เกมให้เล่น มาส่งเงินให้หมดไอ้สัตว์มา มันส่งใช่ไหม เอ้าเอ้าเฮ้ย เฮ้ย เหี้ย ผมควรกลัวใครเขาใครกลัวใครน่ากลัวระหว่างมีปืนกับทะลุได้เฮ้ย ไม่เป็นไรหรือว่าเราไปกด ATM แล้วกันไม่มีเงินอีกโอ้ย นี่มัน เหมือนคล้ายๆซีรีส์คือซุปเปอร์ปะ เฮ้ยเหมือนนะเหมือนนะ เออผมไม่ได้เล่นด้วยนะนั้นผมก็ไม่ได้ cast ให้ดูใช่ปะว่า cast ให้ปะ ตอนนั้นผมเคยเล่นนะแต่ผมลืมน่าจะลืม cast ให้แหละ อุ้ย อุ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย อะไรเนี่ย วัด ฮะ เอ้ยเอ้ยยิง ยิงฮีมีปิวอะ <laughs> อะไรเนี่ยเอาเอา เอาเอา เอา เอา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 อะไรเนี่ย มีพลังงานพิเศษเลยเหรอ ผู้หญิงเขา จบแค่นั้นแหละ เสียงดังชิบ ไปเก็บศพ โอเคศพอยู่ดีนะไปไปแล้วกลับบ้าน เราไม่ได้ปล้นธนาคารนะ เรามาปล้นศพเอเค เปิดศพก่อนมา นี่คือศพของผู้หญิงเราจะไว้ไหนนะ น่าจะไว้ตรงนั้นปะไอ้ตรงรูหนอนนั้นนะ ไป ลองเข้าไปดิมันคืออะไรอ่ะ อุ้ย มันคือตัวเหี้ยเนี่ย อ่ะ เฮ้ยอร่อยเลย ให้อาหารฉันนี่เหรอ เราจะไปให้เขาไหมไม่ได้ เฮ้ยเหมือนเราละฮิซาตานใช่ปะ ไม่แบบนับถือเขาอะ <coughs> ครับ เอ้ยตื่นขึ้นมาแล้วเหรอ แต่นี่ก็คือ Berserker เชื่อปะผมเชื่อผมขัดใจเล่นแบบนี้มาผมขัดใจ Berserk ที่สุด ใช่ Berserk ใช่ไหม <laughs> หมดมุ่นอะเราอะ อันนี้คือปืนก่อน นี่คืออะไร แบ็กแมนใช่ปะ มาเราได้เวลาออกล่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน บ้านหลังหนึ่งกระท่อมเล็กเลย เราจะไปห้องไหนดีน่าจะไปห้องนี้แหละ เราน่าจะไปล่าสูบต่อให้ไอ้เจ้าตัวเบลเลอร์มันตัวนั้นนะมันจะควบคุมสมองเราใช่ปะว่ายังไงวะ เนี่ย ก็ไม่รู้กันว่าทำไมมันต้องฟังคำสั่งด้วยอ่ะ ก็มันกัดขนลุกเหมือนกันนะเฮ้ยนี่น่าจะเป็นบ้านหลังนี้แหละ เพราะมัน มีกระจกเครื่องใสตลอดเฮ้ยเราจะแอบย่องก่อน นี่มันหนุ่มทหารนี่หนุ่มแก่ ไม่ต้องหรอก มึงอะ จบ ไม่ต้องเสียงแบบนี้ป่ะ <laughs> เสียงดังเกิน เอาไปเรารีบคิดสุขก่อนนี่ผมก็นั่งกำลังนั่งคิดอยู่ว่าเรื่องจะยังไงต่อนะ ก็คือตอนนี้เราต้องไปเอาศพก่อน เฮ้ย เสพบรรยากาศธรรมชาติตอนกลางคืน แต่เสียงบรรยากาศแม่งแบบ เสียงดังมากเสียงในเกมอะ จะบิ้วอารมณ์อะไรขนาดนั้นพี่เบาใจะเย็นดิ นะ เฮ้ย เสียงอะไรอะ นี่เสียงผู้หญิงนะอุ้ย เฮ้ยเหี้ยขนลุกเลยเฮ้ย ออกมาดิ อยู่มุมนี้เหรอไม่ใช่ นี่เป็นตัวอะไรกันเนี่ย มันใช่พวกเดียวกันเหรอ เราก็ใส่หน้ากากเหมือนกันนะ เฮ้ยจะมาแย่งงานเราเหรอ จะแย่งงานเรางั้นเหรอ มาดิมีปืนนะเว้ยมึงมีปืนหรือเปล่า ก่อนจะแย่งงานพี่อ่ะเฮ้ย อยู่ไหน ระแวงหมดละ เก็บศพเก็บศพเร็วๆๆ เชี่ยอะไรเนี่ย มันมีคนที่แต่งตัวคล้ายๆเราอยู่นะ ทำไมเสียงบรรยากาศมัน ดูชวนหงุดหงิดจังวะ <laughs> เฮ้ย ใจเย็นบี้ มา นายแท่นผมให้อาหารแล้วนายแท่น อร่อยเลยอูมามิเลย ดีผมไปเติมรสดีในศพนี่ไงกับยีอิเมโนโมโตะด้วยเลยลมกลมกล่อมไงพี่ชาย แต่มันกาดมันแสบหูมาก โคตรแสบหูอะ อุ้ยอุ้ย เชื่อเนี่ย มึงอยู่ไหนมึงอยู่นี่เหรอ มึงอยู่นี่เหรอ เฮ้ย ใครเนี่ย มีปืนนะเว้ย นายท่านผมเจออะไรไม่รู้กันนายท่านช่วยผมหน่อยพี่นายท่านมีคนแต่งตัวเหมือนผมด้วย ดิ ไปอาหาร เฮ้ยมันคือใครกันเจ้านั่นอ่ะ หนึ่งสัปดาห์ต่อมาแล้ว โอ้ยตื่นอีกรอบนึง ในเวลาออกล่าอีกรอบไปเลย แต่เจ้านั่นคือใครกันอะแต่ก็ berserker นะขอดูให้ควนใจก่อน <sighs> เพื่ออะไร หน้ากากเขาใช้ไม่ได้นะตอนนี้หน้ากากใส่ไม่ได้ ใช่ปะ ว่ายังไงขอเช็คห้องก่อน คือมือว่างดื่ม โอเค โอ้ยสดชื่น เหมือนเราไม่ปิดหน้าตาจริงดิเฮ้ยเนี่ยปิดละ มา ได้เวลาออกล่าของเราอีกรอบนึงเลยให้อาหารเจ้านายเหมือนเดิมเฮ้ยยิ้มขึ้นเลย ขึ้นเลยแบบอ่ะ อันนี้คืออะไรกลางป่า กับบ้านหลังนึงใช่บ้านว่าใช่ไหนเนี่ย เฮ้ยตอนนี้เราก็มีเหยื่อ2คนนะแต่เราจะจัดการยังไงดี คิดก่อนมากำลังเต้นยังสนุกเลย เก็บ2 3มาเลย อ่ะแต่ headshot เก็บ3ไปเลยงานนี้ แต่ไม่ได้ยินเสียงอะไรเนี่ย นี่เราค่ายิ่งได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะ เฮ้ย มัน <coughs> ขนลุกนะเนี่ย ตอนนี้ขนลุกสู้เลย เราควรทำไงดี มันจะมีอีกตัวหนึ่งอ่ะ อุ้ยขนลุกจัดอ่ะ อยากตอนนี้แบบขนลุกจน ว่าอะไรเนี่ย มาแล้วเว้ยมีปืนนะเว้ย นี่ มาดิ ได้กลัวนะเว้ย รถนี้ คำเตือนเมื่อกี้ขึ้นอะไรอินเทอร์เน็ตเหรอ อินเทอร์เน็ตก็ดีนะ ไม่ครั้งนี้ดนตรีมันดู ดูเดือดจัง อุ้ยแมงวันมันก็ มาในฮั่นผมให้อาหารให้ในฮั่นละไป อร่อย ธรรมดาครับมันใส่รสดีกับเกลือกับขี้มือผมเนี่ย ก็ปกติ อุ้ย มืออะไรอยู่นี่เหรอ หายไปไหนเนี่ย ไม่ตลกนะเว้ย เห็นไหมในปืนมีอะไรไม่ตลกนะเว้ย นี่มันปวดประสาทผมละ มันปวดประสาทผมละตอนนี้ ดิเพลงกันเราใจอีก ปืนก็มีมาดิ มีตรงไหนไหม ห้องน้ำมาเหรอ ตรงนี้อ่ะสิมุมเลย อันนี้แกอยู่ไหนเพลงก็เดือดอีก มา กูยิงนะสัตว์ ยิงแบบทีแท็กทูเลย นี่ไปกิน อยู่ไหน ต้องให้อาหารอีกเหรอเฮ้ย3 วันต่อมา ตีรอบนึง อุ้ย เฮ้ย เชี่ยอะไรเนี่ย เชี่ยอะไร เฮ้ยขนลุกนะเว้ย แต่ตอนนี้ของหวาน แต่ตอนนี้ของหวานคือคุณเฮ้ย อย่าเข้าใกล้นะ ปืนก็ไม่มีอีก อย่าเข้าใกล้นะเว้ย เฮ้ย อย่าเข้าใกล้นะ พี่ ใจเย็นก่อนพี่ เราค่อยๆ เป็นมิตรกันพี่ พี่อย่าเดินนะพี่ เหมือนมันจะให้เราไป หามันนะ แกคือใครอะอุ้ย อุ้ย โดนผลัก คุณไม่สามารถควบคุม ความบ้าของคุณได้มันทำให้ความรุนแรงของคุณ ยังฆ่าต่อไปในที่สุดคุณก็ ในที่สุดหลังจากนั้นชื่อของคุณของฆาตกรก็ตำรวจก็ได้ติดตามคุณและจำกัดคุณระหว่างจับกุม ฉากจบที่สองคือ ให้ผมอธิบายนะก็คือแบบ เราควบคุมตัวเองไม่ได้แบบ ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่อ่ะก็ จึงฆ่าตัวตายให้อาหารกินบอกว่า คุณไม่สามารถควบคุมความบ้าของคุณได้มันทวีความรุนแรงขึ้นและคุณยังคงต้องฆ่าต่อไปในที่สุดหลังจากชุดของฆาตกร ตำรวจ <coughs> ก็คือเราควบคุมความบ้าไม่ได้สุดท้ายก็ฆ่าตายจบ เรื่องราวที่น่าขนลุก แล้วมีฉากจบที่สองใช่ไหมถ้าเราเล่นฉากจบที่หนึ่งมันจะคืออะไรอะแต่ผมเห็นระเบิดไดนาไมต์อยู่นะ แดก มา เอาละครับตอนนี้เราก็มา เคลียร์เสร็จแล้วรอไอ้ตัวนี้มัน jump scare มา มาเก็บปืน หนาเก็บไม่ได้มารอมันจะมายิงไอ้ที่นั่นก่อนอะ ตอนนี้ของหวานคุณ ตอนนี้ของหวานก็คือคุณ มา นี่ ตายโง่ มีปืนเว้ยคราวนี้เจ้าไม่รอดหรอก อยากได้ของหวานใช่ไหมได้ เดี๋ยวให้ของหวานเหรอ นี่ไง ไป ถือว่า ส่งท้ายสงกรานต์แล้วกันอ่ะขอ เอาไอ้นั่นให้แล้วกันระเบิดน้ำลูกโป่งน้ำแล้วกันลูกโป่งน้ำสดชื่นสดชื่นของหวานได้ใส่น้ำแดงของลูกบอยไป ลูกโป่งสงกรานต์ เฮ้ยตายสักที นี่คือจากจบที่ดีเลยเป็นไงน้ำลูกโป่งน้ำกู อร่อยปะ ไม่ต้องบุกมือทักทายเนี่ย ณจุดหนึ่งความคิดของคุณเข้าครอบงำความบ้าของคุณและคุณพบความ แรงที่จะมอบตัว ความแรงกล้าที่จะมอบตัวให้กับตำรวจแม้ว่าคุณจะเอาชีวิตหลายชีวิตของคุณสามารถหลีกเลี่ยงผู้ที่ตกเป็นเหยื่อในอนาคตได้ ก็ จบกันแล้วครับในซีรีส์นี้นะ ก็ถ้าอยาก <coughs> ให้ผมเสียเงิน300 Robux เพื่อไปซื้อแบบนี้ก็กดไลค์ให้ผมสัก20ไลค์เดี๋ยวผมจะซื้อมาเล่น ก็ ให้ในเรื่องที่สรุปให้ใครอะไรยังไม่จบเลย ให้สรุปในเรื่องนะคือ ตั้งแต่ไอปีศาจมาที่บ้านแล้วเว้ย มันน่าจะครอบแบบอะไรอะมันน่าก่อน มันน่าจะแบบ อะไรควบคุมจิตใจเราควบคุมความคิดของเราให้แบบ เหมือนลัทธิอะลัทธิหนึ่งอะโดยที่ควบคุมสมองอะ ให้เราไปฆ่าคนเรื่อยๆไปหาอาหารให้มันจน เราควบคุมความบ้าของเราไม่ได้มั้ง มันเลยสร้างอีกคนหนึ่งมาเพื่อมา ฆ่าเรา ใช่ปะ หรือว่าไม่ใช่ หรือว่ามันยังกินไม่พอเลยเอาเราเป็น ร้านอาหารของว่างก็ไม่เป็นไรมันโดนระเบิดลูกโป่งแล้วก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะก็20ไลค์นะเดี๋ยวผมจะซื้อแมปนั้น ด่านแมปล่าสุด300 Robux เพื่อมาเล่นมาก็ ไปละจุ๊บมาจุ๊บมาจุ๊บมา